ใคร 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 มา มานี่ มากินนี่เลย มาเร็วเร็ว มา มา น้องเพชร มา มากินนี่ <laughs> แม่แม่ของเขากินมาเคี้ยวๆนะ ตาใครมาตา สมโอ้ยอย่าโยนไปสั้นที่ละลูก อย่าโยนไป
เอาเตรียมลงหัน
น้องน้องน้องเพชรกินเคี้ยวให้หมดดิน้อง ฮะ เอ้าเหรอ
เว้ยก็
จ้าแม่นาง
นั่ง
แม่นางบุรีรัมย์แม่ เพิ่นมาสวนนันทนาวานเพิ่นสิบ่แวะเข้ามา
โย
อือ อะไรนะลูก หนูต้องกินให้หมดโสไปโรงเรียนบอกว่าโสไปโรงเรียน
อืม
ต้องเข้ามาห้างเหนือ
ไอติมเป็นตัวอะไรล่ะ
น้องเพชรอย่าโยนไปลูกน้องเพชรกองไว้ใกล้ๆน่ะ
เออ เอาติมไปใกล้ๆเนี่ย
ไม่ต้องนงหรอก
อืม
เอาวางไว้ตรงเนี้ยวางไว้ตรงเนี้ยเนี่ยวางเออนั่นแหละลูกโอเคนั่นแหละถูกต้องแล้ว
เอาไป เขาใจ
ไม่ได้เขาจะกินปีกแมงเจ้าแล้ว เฮ้ย นั่นเห็นบอสเนี่ยดูน้องดูพี่พลอยทำวางใกล้ๆน่ะไม่ต้องวางไปไกล พูดนะลูกไข่โน้นไปพูดเออเออเออโอ้ยตามแล้วโอ้ยตามแล้ว อืมกินนะนะกินดีๆนะลูกนะ จ้าเอาไหมเอาไหมอืมเอาไหม เออแล้วอึ๊บอุ้ยป้อนกัน <laughs> เอาไปเอาไหมเออ <laughs> กินหัวเคี้ยเคี้ย ว้าวแม่ขี้โก้ขี้โก้พุ่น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 แม่ขี้โก้ นั่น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 เพชรเห็นแล้วเพชรเห็นแล้ว เพชรเห็นแล้วเพชรเห็นแล้ว เพชรเห็นแล้ว ไปไหน โน่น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  เพชรเห็นแล้ว
มันบ่ยันหยังเนาะ
แม่ขี้โก้แม่ขี้โก้ เมียหับบอ อ้าวใครมาดูสิว้าย ว้าย ว้าย มาดีค่ะก่อนมาดีค่ะก่อน น้องเพชรมาน้องเพชรมาดีย่าก่อน
เดี๋ยวดีได้
น้องเพชรน้องเพชรมาดีย่าก่อนลูก โอ้น้องเพชรมาดีย่าเออ มาค่ะมามามา สวัสดีค่ะ
กิน
หื
แต่ม่วนแต่ว่า
กินข้าว สวัสดีครับสวัสดีค่ะ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้อืมอุ้ยมาเห็นอ้ายวะ <laughs> เอ้าแฝดไหมเนี่ย โอ้ โอ้พี่น้อง สวัสดีค่ะ อืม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 
คืออันต้นไม้นี่
อ๋อมีอะไรอ่ะ ฮะ เอาเหรอคะ เออปูปู
ใช่
อะไร